คะที่เป็นปัญหานะคะว่า เครื่องซักผ้านะคะมีกลิ่นอับด้านในแล้วรู้สึกซักผ้าไม่สะอาด อันนี้นะคะแสดงว่าถ้าบ้านไหนมีปัญหาก็คือว่าถึงเวลาที่ต้องล้างเครื่องซักผ้าแล้วนะคะอันนี้คือบางบ้านอาจจะไม่ได้ล้างเครื่องซักผ้าเนาะก็ต้องถึงเวลาล้างเครื่องซักผ้าแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูการกำจัดกลิ่นกันนะคะว่าทำยังไงนะคะอันดับแรกนะคะทุกครั้งที่เราหลังซักผ้าเสร็จเราจะต้องเอาตัวตะข่ายนี้นะคะเอามาล้างนะคะทุกครั้งนะคะ เอาไปล้างให้สะอาดนะคะถอดล้างทุกครั้งที่ซักผ้า สองตัวนี้นะคะถอดออกได้เลยนะคะแล้วเราก็ต้องเอาไปล้างค่ะเพราะมันบางคนอาจจะมีคราบนะคะคราบน้ำยาซักผ้าคราบ น้ำยาแฟบนะคะพวกเครื่องปรับ ผ้านุ่มนะคะก็คือตัวนี้ต้องถอดออกไปล้างนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เอาตัวนี้ไปล้างเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ล้างเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ให้เรียบร้อย แต่ตัวนี้เราไม่ต้องใส่อะไรลงไปข้างในเลยนะคะ ก็คือปิดอย่างนี้เลยแล้วเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาถังค่ะ และเราก็มาเปิดปุ่มสตาร์ทนะคะ on off นะคะเปิดไปเลยค่ะ แล้วเราก็มาปรับตัวนี้นะคะตัวน้ำนะคะใส่ให้เต็ม ให้เป็นอยู่ระดับสูงสุดเลยนะคะ เมื่อปรับน้ำอยู่ระดับสูงสุด เรามากดสตาร์ทได้เลยค่ะ แล้วเราก็รอนะคะรอให้น้ำเต็มนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะอันนี้ก็คือ น้ำเต็มแล้วนะคะน้ำเต็มระดับสูงสุดแล้วนะคะ เมื่อเราปรับน้ำได้เต็มสูงสุดแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราจะใส่สิ่งนี้ค่ะ แล้วเราก็ใส่สิ่งนี้ค่ะคือน้ำส้มสายชูนะคะน้ำส้มสายชูจะช่วยฆ่าเชื้อโรคนะคะแล้วช่วยดับกลิ่นนะคะพวกแบคทีเรียนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือจะต้องมีทุกบ้านเลยนะคะก็เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะคะ จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูยี่ห้อไหนก็ได้นะคะต้องมีติดบ้านไว้นะคะไว้เป็นคู่กับการซักผ้าล้างเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ก็จะใส่น้ำเต็มแก้วอย่างนี้เลยนะคะ ก็ประมาณสี่แก้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ครบสี่ สี่แก้วแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นถังใหญ่จะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เราห้ามนะคะเอ่อแช่ข้ามคืนนะคะ จะแช่ไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราแช่ไว้ข้ามคืนอ่ะ เดี๋ยวตัวน้ำส้มนะคะ มันจะไปกัดเออเขาเลยกัดพวกน็อตพวกอะไรอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นปัญหาค่ะ มันจะช่วยชะล้างนะคะกลิ่นอับด้านในแล้วก็ช่วยชะล้างพวกเอ่อแบคทีเรียเชื้อรานะคะ โอเค แล้วเราก็ทีนี้ก็ปิดฝาค่ะ แล้วก็กดสตาร์ทให้เขาทำงานของเขาไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน ก็อันนี้นะคะก็ล้างเครื่องเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูกันนะคะเป็นยังไง นี่ค่ะ ล้างเครื่องเสร็จแล้วนะคะกลิ่นของเขาด้านในนะคะกลิ่นอับชื้นก็จะหายไปนะคะ ก็เป็นกลิ่นที่สะอาดเลยค่ะ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็เปิดเอาตัวนี้ออกมานะคะ เปิดตัวนี้นะคะ เราก็ไม่ต้องปิดฝาถังนะ เปิดไว้อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อให้กลิ่นของเขานะคะเอ่อความชื้นของเขานะคะเอ่อแห้งนะคะ ช่วยให้กลิ่นของเขาเอ่อเขาเรียกอะไรความชื้นอะไม่ไม่อับนะคะ แล้วก็เปิดทิ้งไว้นี่เลยนะคะทำประมาณสองเดือนครั้งหรือสามเดือนครั้งก็ได้นะคะ ก็ใครที่มีปัญหากลิ่นอับนะคะ ในตัวเครื่องซักผ้าลองทำดูได้ค่ะ เพราะตัวน้ำส้มสายชูนะคะ จะช่วยนะคะฆ่าเชื้อราชะล้างเชื้อรา พวกเอ่อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เป็นการเหมือนเป็นการล้างเครื่องซักผ้าไปในตัวด้วยทำให้เราซักผ้าแล้วสะอาดนะคะ ก็ใครมีปัญหานี้ลองเอาไปใช้ดูได้นะคะ